สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
ครับใส่เบานำครับ
ก่อคาปลาแต่สมัยตะกี้ก่อคาหน่อยเนาะเถอะเนาะเอามาฝังไว้กะ
แม่น
ออกไปเรื่อยๆพี่น้องบ่ค่อยได้นั่นดอกมาขุดไปใส่ต้มใส่แกงอยู่เรื่อยมื้อนี้เห็นนอมันเกิดขึ้นพร้อมกันคิดอยากลวกนอคาเบิ่งสิพาพี่น้องลกไปปอกเด้อ อันไหนที่มันเป็นจังซี่อยู่นี่มันก็ยังมีลำอยู่เนาะหรือว่าบ่ อันนี้สิก็อ่อนดีดีเนี่ยบ่ อ้าวหัวอยู่ในหม้อนี่ตัวนี้ หัวก็เป็นน้ำโดดลวก
น้ำจะขุดคือบ่ขึ้นดิ
อยากจะมาเพื่อมันเกิดเลย สวยดีล่ะ นี่มันสิก็ยังมีนออยู่ อะไรที่มันมีเกสรอยู่มันก็ยังมีโอ้กอเดียวก็ได้หลายอยู่ได้ในปั๊ม อันนี้อีกก็ คาหน่อยหอมหอมเด้อพี่น้อง หัวคาหน่อยสมัยตะกี้เขาไปเที่ยวอันเนี้ยก็ นครพนมบอกว่าเขาก็จำไม่ได้เพิ่นพากันซับเอาเพิ่นพากัน จอดเงียวแล้วเพิ่นก็เลยเอามานำ ก็เลยมาปลูกไว้น้ำกัน ถ้ามันคันมันไปเกิดที่ป่ามันก็เกินคาบ <coughs> ที่จริงกับคาบ้านเขาเนี่ย ซ่อมให้เพิ่นน้ำกันแล้วแบบนี้เพิ่น ไม่ได้ตัดไปน้ำ อันนี้จังไหนบุ เขาไม่ได้ปลูกคาอยู่ตะบาคาหน้าบ้านเดี๋ยวมาฝังไว้ไหมเนี่ย คาไง นี่คาหน่อย
เนี่ยมันฝังพี่ซะ
มันสิบ่ตายดิล่ะเนาะบ่ำให้ไว้จริงๆเนาะ
บ่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่ได้ยิน
แต่ยิ่งเสียมยังต้อง นี่สิป้งดีซ้ำ
เอ้ามันคือหัวอยู่เทิงดีแท้
เออหัวอยู่เทิงดีดี ใส่ต้มไก่นี่นี่ฮะอ่อน ดู
นี่เอาออกจากใบขี้หูดเนี่ย ต้นกล้วยบ่นี่
แม่นใส่
เนี่ย
มันสิแม่นบุข่อยฟังหัวก่อยไว้น่ะเนาะบ่ำเนาะ โอ้เบิ่งดีๆเด้อน่ะ หืออยู่เด้ ก่อนสอนพากันเข้าสวนมาล่ะบัดนี้บ่ำเฮาโลกเนาะค่ากับพี่น้องเขาซั่นเหลืออีกอย่างหนึงอยู่สิไปหยังก็ สิไปเก็บบักเขือคืน เสียดายแต่เธอมีคนซื้อเอาไป ไว้ร้านตำบักหุ่ง เนาะให้หลายเติบ ดีกว่าสุกซื่อๆพาไปเก็บอันนั้นพร้อมเอานี่ไปไว้ปอกแล้วก็สิไปเก็บ เด้ทนุถนอมลายเด้อเนี่ยบ่ำเด้อเอาไม้มาตีไว้เนี่ย เอาปุ๋ยมาใส่เพิ่นน้ำเนี่ย เพิ่นไง นู่นน่ะลูกสาวเจ้าก็ตามมาอีกแล้ว ตามแม่มาอีกแล้วล่ะลูก
นี่
มันขยายไปอีหลีกระดูปอกก็ได้เงินใส่ไปได้หรอ
นี่เห็นบ่ อัน เนี่ยขวดแล้วก็ปิดไว้นี่น่ะเบิ่ง
บ่
อืม
ผมมันเหี่ยวสบาย
ไม่เหี่ยว
แบบปวดเหี่ยวบ่ลูก ลูกสาวแม่ปวดเหี่ยว จ้าสั่นเพิ่นว่า เพิ่นว่าจ้า โอ้เห็นหยังบ่ เห็นหยังบ่
เอามันตื่นหยัง
ไปยังไงแท้
มันตื่นหยัง
เบิ่งดู มันมีหยังอยู่หั่นบ่จักรยานแล้วเด้บัดนี้อยู่ดีๆก็มาหลอกหลอนแม่ แง้มก็เลย
มันแล่นตามประตู บ่แม่นมัน
โอ้ยเอ้ย หัวอยู่ถึงหมด
อันบ่แม่นมันเวียงเหี่ยวแฮงแล้ว เจ็บท้องบ่
ลูก ออกไปเป็นนั่นพูดถึง
หม้องมันเฮ็ดไว้เด้เพิ่นต้องเฮ็ดหม้องมันไว้แล้ว
เมน
เสื้อผ้ามัน
เอ้าคานี่หัวอยู่ถึงแล้วเนี่ยบัม ดึงขึ้นมายังไงมันหัวเลยปุ่นน่ะงามงาม
อืม
มันฟูเนาะ
ท่าอ่อนน่ะ
เนี่ยหัวฟูดีดี
อืม
มนุษย์ถนอมมาต้องโดน ถือสาวเสียเหยียบไปสิมันยังก็ ต้นอันนี้เถอะ
มีขี้หูด
พอได้เบิ้งพออีหลีจะเชื่อหลังไป แต่ถือว่าใหญ่ได้ปะเนี่ยสวนสาวเสมดินแข็งปะเนี่ย ง่ายก็อีหยัง ไม่สู้
เดี๋ยวมาเหยียบไปอีหลีดิ
เงี้ยว มันไปแบบ หมดหรือยังหมดหรือยัง
เสร็จแล้วไอ้ปอก
เอ๊ะอันนี้คาใหญ่เนี่ย คาใหญ่ เด็กต้นกล้วยก็คือกันเด้บังเพราะแม่นแต่ต้นไม้อย่างอื่นเถอะเบิ่ง
เป็นหยัง
คันอยู่โฮมน่ะ เป็นโลด บ่ถืออากาศพอบ่ เห็นบ่ เพราะว่าคือสันบ่
แม่นติ
มีหยวกอยู่ที่ไหนแบบนี้ คงไม่เอา หยวกกล้วยมันเก่าต้นนี้ยังไม่ออกลูกว่าแม่นบ่
แม่น
นี่ข้างในไก่มะหมกใส่นี่ ไปเอาไปปอกเบิ่งดูเถอะมีล้ำบ่ พี่น้อง ไม่งาแต่แล้วปอกดีดี เอาเขาปาดใส่ก้อนบาง
ปัดไป
บ่
แล้วปอกร้อนไป
เพิ่นสอนวิธีปอกคาอยู่ดิ สอนวิธีปอกคาอยู่ปอกแบบวิธีเพิ่นกะถือว่ามันก็จะได้งามเพิ่นก็จะขายได้ราคาดี เอาไปต้มแล้วค่อยมาปอกบ่ได้บ่เถอะ มันสิบ่ดีกว่ากันอยู่บ่ พี่น้องเคยเฮ็ดบ่ เอาไปต้มก่อน <laughs> กินดิบก็แซ่บเด้อเสริมกับมากค่ะกินดิบ ค่าอันหยังก็ ค่านี่นะกินดิบก็แซ่บ แล้วเอาปอกแล้วเอาไปกินกับป่น ซื้อเพิ่นกินก็ได้เด้อเนี่ยคันแม่นเธอว่าบ่ ดูค่ะ มีอยู่แนวกินอ่อนดีอยู่เด้ พี่น้อง อ่อนดีอยู่เด้พยายามสิปอกให้งามๆ ตัดหัวไปพอเพิ่น
จดไปด้วย
ว่าสิซ้อมกกล้วยซั่น อันนั้นแล้วเนี่ยบอกค่าเรียบร้อยแล้วเธอไปฟ้าซั่นไปตัดกกล้วยซอยกันบัก นั่นน่ะสะอาดดีนี่ เดี๋ยวลงไปคือดงกล้วยงามอยู่อันนี้เราบ่ซ่อมให้เพิ่นใบตายเพิ่นหลายว่างแรงหั่นนะ อันนี้ยามฝนมาก็สิไคแน่อยู่ งามแบบ อย่างน้อลูกข่อย นี่สิออกลูกอีหลีบ่ล่ะ นี่นะแต่ว่า ตัดตั้งแต่เราไปต้ม ถือว่าเป็นเห็ดจังซี่ มันก็ออกเร็วดีที่ล่ะ เด้ เนาะ เด้บัม เพิ่นเฮ็ดจังซี่ไปเด้ เดียวงามๆพี่น้อง ปอกนอกคาไปลวก ซื้อปลาทูมาป่นมาเนี่ย ค่อยเข้ากัน ต้มเห็ดกัน ก็ต้องเฮ็ดจังซี่ล่ะบัดนี้ มีร่องของเพิ่นอยู่ คาใหญ่สวนคาเพิ่นน่ะเนาะงามกระดอกกระเดือดแล้วพี่น้องยามเพิ่นไปดึงนอนน่ะเสริมเนาะไทบ้านเขาบ่ได้ปลูกซื่อๆแต่ว่าไทบ้านหยังก็เขาไปเบิ่ง บ้านบักก้องน่ะเพิ่นปลูกนะ มีสนตาดปาดเกิด
เพิ่นให้ไปเฮ็ดแก้วได้บ่ฮึอีกน้ำมันแก้ว
ได้หมดละคันเธอกิน คาอ่อนน่ะอยากกินต้มไก่เนี่ยเป็นคาอ่อนแล้ว นี่ ข้าหัวอยู่ถึงไปเนาะ ประเทศขายมันคือเก่งแต่ล่ะพี่น้อง เราเสริมเบิ้งเพิ่นน่ะเพียจนสุดอยู่ถึงเพีย อันยังก็อันนั้นเพิ่นน่ะ ที่ว่าเพิ่นเอานะจนสุดอยู่ถึงเพีย อ่อนดีดีสุด หอมนี่พี่น้อง เผ็ดสุดฤทธิ์นี่เนี่ยเนาะหรือว่าปะ
อืม
<laughs> หอมมันเป็นแต่เผ็ดดี เผ็ดกับเผ็ดแซ่บดอก น่าว่าจะพาพี่น้องไปท้ายบักเขือดิเนี่ยเดี๋ยวไปเก็บบักเขือกันแบบนิดนึง
ใช่
เริ่มปอกเป็นแล้วพี่น้องดูค่ะนะเห็นไหมยังบ่เหมือนเต้เขาก็ปอกไปเรื่อยๆหอมหอมเนาะแต่สิได้ลวกนึงนี่แหละค่ะว่าสิพาพี่น้องไปเบิ้งบักเขือเสริมกันเสริมอ่อนซ้อนค่ะพี่น้องเอาไปเบิ้งน้ำกันเสริมสิเก็บมากันมันสิเน่าคาต้น
หลังบ้านเขาครับ
พี่น้องหลายหลาย หลังบ้านเขาต้นโดยเยอะบ่ได้ปลูกแล้วค่ะ พี่น้อง เขาบ่ได้ปลูกกันเนาะปลูกนะมันสิบ่ได้กินเขาใส่กัน กินละดึกเลย พูดอ่ะ เหลืองมืดค่ะกันว่ามาตัดนี่รับรอง อันยังก็ เน่าขาต้น เน่าเพิ่นก็สิล้นลงน้ำมูนี่ล่ะ
เนี่ยโอ้กำลังแตกใบเห็นเลย
หลายหลายเด้พี่น้องเห็นปะได้เห็นอยู่บ่เนี่ยปั๊บ
เห็นอยู่สีเหลืองดีอยู่พุ่น
ไม่ต้องซุกเป็นจังซี่เห็นปะ ต้นนึงต้นนึง ออกทุกงาน ไม่สิ มันก็สิกินเป็นซุปไปเพราะว่าเขาเครือขึ้นเพิ่นยืน ว่าตายง่าย อยู่บ้านที่เมกกเดียวหมอเขานั่งกินเลยเนาะ
อืม
เลือดทายท้องแต่เลือด ทายขนเด้อ
มา
ขนเวลาทายกล่องตาไปเบิ่งอย่างอื่น นี่ก็เลยบ่ได้เห็นนั่นจะเทื่อพี่น้อง เลยได้บอกกำกับกันอยู่
พี่ออกมาเนี่ยพี่ออกมาข้างนอกไว้ ยันเข้าไปทางในมาใส่ขา
มันเป็นหยังดอกเดี๋ยวเพิ่นกับเพลงออกมา วางไว้ก็มันบังเบิ้งนะค่ะนี่ต้นแรกอย่าพับเบิ้งต้น นะ
ในต้นนี้ละ
ต้นนี้กับพ่อเพก เอาต้นนี้เหลืองๆอีก น้อยนั่นก็เอาไว้ตามระยะระยะโอ้หน่วยใหญ่แท้ต้นนี้
ต้นนี้ไง
ได้สองหน่วยพอแล้วเนี่ยเนาะ โอ้เป็นเมล็ดย่างดีพอได้เนี่ยคันสีนี่ล่ะบอกเลยว่าแบบเนี่ยก็เป็น เอาไปว่านมีบนเดียวติด ตายหิน
ดังดีไปแป้งแรงแป้งแรงนี่
ต้นที่สองนี่มันบ้านเนี่ย
ต้นสอง
มีจากต้นอะไรวะประมาณสี่ป่ะ
สี่
สี่หรือห้าละ
หกต้น
หกแล้วบ่บัง
หกอยู่คู่สาสองสาม
โอ้ย ก็ขึ้นอย่างนี้หนามเด้แต่ว่าคืนนะค่ะสาวเสริมกินแล้วบางเทื่อนี่เสียงหายพุ่นนะ
ไปต้นนาอีกครับ
ต้นนี้แห้งน้ำเด้อ ต้นนี้เก้าแก่หน่อยเนาะ
แม่นต้นแรกเลยล่ะนี่
ต้นแรกแล้วก็บ่ตายเด้ อันนี้ก็ ปุ้งอยู่ตลอด พี่น้องเนาะโต๊ะสะสมอยู่ทุกมุมเพราะว่าสะสมง่ายไปแต่มือเดี๋ยวแม่จะมีอารมณ์อยากนั่งปกไต่กูบอกม่วง อารมณ์อยากนั่งไต่อย่างเงี้ยก็
กู
กูบอกอัน นี่ มะม่วงกระดกอยู่ปีนี้นะจะได้กินมะม่วงแค่เสวยปีแรก ต้นนี้แหละ เนี่ยดูหัวสะสม จากการกินและดึกได้เนี่ยค่ะเพราะแม่นขุดมาปลูกเด้ เขาซื้อมาปลูกตาย
เนี่ย
ไปเบิ่ง พี่ลองเบิ่งเนาะคุณน่ะ
พุ่น
นี่มันบอกเล่นสุกแล้วต้นเนี่ยบัง เบิ่ง ว่าเอาฟืนฟูไว้สั่นคุณน่ะเล่นนะพี่น้อง
มีทุกหม่องที่พุ่นก็มี
อันนี้ผลจากการกินตำบักหุ่งของสาวเสริมมันก็มีผลประโยชน์แน่อยู่เด้ เพราะว่าชิมไปหมดในหัวในสวนเขานี่ค่ะ ตั้งใจเด้อค่ะบ่แม่นอันนั้นเด้ ตั้งใจที่จะสาด ทิม เพราะว่ามันจะได้เกิดมาล่าสุดเห็นต้นบักหุ่งล่ะสิทนุถนอม
อยู่ไส
อยู่ขอบสระเลย นี่ใส่อีกอ่ะแต่ว่าเพิ่นสิบ่อนง่ายหลายเพราะว่าเพิ่นค้ากบบักตองหน้านี่เห็นปะต้นนี้แหละพอได้พันอยู่
นี่ดิ
งามงามมึงดูค่ะ
มีสองอยู่นี่สองต้น
ไงได้จะหมักหลาย
นี่ อิหยัง
มามือนี้ดู
หากินอยู่บ้านๆนี่ติ
ไปเอาน้องข้ามาไปกัน
อยู่ข้างบ้านครับ
ทางบ้านอีกสองต้นค่ะ
โอ้มันบ่แม่นหกต้นเจ็ดแปดต้นนี่ ไป นี่ทุกมุม
ทุกมุมของบ้าน
เวลาหาว่ามีความหน่วย
เออยามมันบ่เป็นเนาะ ยามมันเป็นมันก็สุกมันก็สุกกินละลาด้วยเนี่ย ค่ะ เออ อะไรเนาะค่ะพี่น้องมึงดูค่ะมื้อนี้กะสิปอกนอค่าให้แล้วก็เอาไว้จะไปลวกเนาะค่ะแล้วก็ได้บักเขือคืนพี่น้องคุณ ดูงามบ่ ของอยู่ในไฮ่ในสวนเท่านี้แหละค่ะเพิ่งนอหมอกนอใหม่ก็มีอยู่มีกินไปกะนี่แหละก็เอิ้นว่าความสุขเล็กๆน้อยๆของสาวเฉิมเนาะค่ะได้อยู่บ้านอยู่ซองเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ขั้นต่อเว้นยังบ่ตกเสริมสิสวนในหูดำไปเฮ็ดสวนกล้วยกันค่ะ พอดีมันแล้วมันบ่หกเนาะพี่น้องลองท้าอันนั้นไปมื้อหน้าก็สิได้พาพี่น้องไปตัดกล้วยมันก็สิได้ สะอาดตาน้ำแน่เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
บ่สวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องนะคะ